อ่าพี่น้องวันนี้มาเบิ่งสาวโพนทองบ่สาวเมียเขาขีดย่างพี่น้อง ขีดน้องได้เดือนหนึ่งเท่าใด
ยังบ่ฮู้คือกันยังบ่ทันได้เงินเดือน
มามาเป็นที่ครั้งทวิตแม่นบ่
มาแต่ปีกาย
โอ้เขาให้เป็นแบบใดล่ะเป็นเดือนหรือเป็นมื้อ
เป็นเดือนเป็นเดือน
เป็นเดือน
แม่น
เอาเดือนเท่าใดล่ะซะ
จังว่าเด้อเราก็มา
เอาผัวเจ้าได้ซะได้เดือนเท่าใดซะเอาให้
กรีดนำกันแหละ
โอ้หักมาใหม่
แม่นแม่นเงินบ่ทันออก
อืม สงสัยก็สิประมาณล้านปลายนั่นแหละเนาะ สองล้านแต่ว่า
บ่ทันรู้เทื่อตอนนี้
โอ้นี่กรีดยางแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ นี่น้องสาวโพนทองเรากินให้เบิ่ง ที่เป็นสวน ของนายทุนจากเวียดนามเนาะแม่นบ่
แม่น
นี่มาเบิ่งเรากรีดเนาะ อ้ายสิเปิดร้านตำตูบตำหมี่เด้อบอกหมู่เจ้าต่อๆกันเด้อ
เปิดอยู่ไส
นี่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 กองสีซ้ายอยู่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้
เสร็จโมเดิร์นแล้วแล้วอ้ายสิเฮ็ดร้านตำ ชมวิวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาหั่นวิวสวยงามดี อ้ายสิเขียนป้ายติดอยู่หั่นดอก เขาฮู้เขาหามาเองเนาะ
แม่นๆ
เขาคานออกไปนอกได้มันไกลโอ้ต้องขีดขีดแบบนี้นะพี่น้องเห็นบ่ ขีดแบบ เกี้ยวเกี้ยวหนึ่งเนาะเพื่อให้น้ำมันไหล แล้วก็วางอ่า ซ้อนลงเนาะทุกคนนี่ จะเป็นโอนะมันบอกนี่ โอ้มันเป็นบ่วงเนาะมันจะย้อยปับปับลงแล้วเนี่ย เนี่ยทุกคนเนาะเนี่ย โอ้เรามันเด้เนาะ มาแต่โพนทองพุ่นเลยพี่น้องแขวงจำปาสักเนาะ ฝากน้ำโขงเบื้อง โอ้บ่ได้ใช้แบบเป็นมีดเนาะ
หือ
คมดี น้ำมันก็ไหลตามตามห้องแล้วเนาะเห็นบ่
แม่น
มาจะได้จากเดือนแล้ว
เราก็ได้เดือนเดียว
อ๋อเอาผัวจะหน่อยเนาะเจ้าเนาะ ผัวก็ซ้ำกัน
แก่กว่า
อ๋อเอาผัวแก่กันจักปีเลยน้อง
สิบเก้าปี
อ๋อเอาผัวแต่น้อยนะสิบเก้าปีพี่น้อง วันอื่นไอ้ก็ไปทายเบิดละ
คุณไม่ได้เขาเจ้าที่เขาเจ้าที่ที่เขา
หลายคนบ่
แม่นแม่น
มีผู้หญิงบ่ผู้ชาย
หึ
กรีดแบบโค้งโค้งจวดจวดแล้วเนาะ อาจจะเฮ็ดหั่นตำสวนยาง เขาหู้เขาเอามาเองเนาะ เขามากินเองเนาะแม่นบ่ อ้าวขอบใจหลายเด้อ